สวัสดีครับ MaMo Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเล่นเกม Elden Ring นะครับ ซึ่งผมมาที่จุดนี้นะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ เป็นสุสานใต้ดินทุ่งหิมะศักดิ์สิทธิ์นะครับ จากแผนที่ก็คือตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ เดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ผมถึงจุดนี้นะครับ เนี่ยครับ ก็จะเจอกับบอสนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าบอสตัวนี้มันคือตัวไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เนี่ยครับ ผมชอบใช้ธุลีหยาดล่างลอกแบบเหมือนเดิมเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปกันเลยครับ โอ้โห นักสู้ผู้พิทักษ์สุสานเสื่อมสลายนะครับ เฮ้ย ใจเย็นเพื่อน โอ้ ไปจัดการหยาดล่างลอกแบบนุ่นไป สู้มันเพื่อน โอ้โห มันจะเอาผมคนเดียวเลยเนี่ย มันไม่สนใจเพื่อนผมเลยอะ เออ สนใจบ้าง เอาไป เอาไปกิน เอาไปกิน เอาไปกินอีกรอบนึง โอ้โห พลังนี่จะหมดเลยอะ เรียบร้อยนะครับ นักสู้ผู้พิทักษ์สุสานเสื่อมสลายนะครับเพื่อนๆ ได้ดอกระฆังแก้วสุสานดอกใหญ่ กับผ้าคลุมไหล่ผู้พิทักษ์สุสานผู้เสื่อมสลายนะครับ ชื่อแต่ละชื่ออลังการมาก ไหนดูว่าจะได้ลากมรณะไหมอ๋อไม่ได้แฮะ โอเค เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ภารกิจสำหรับการจัดการเจ้าบอสนักสู้นะครับ ตัวนี้ ก็ยังไงฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับ MaMo Channel เพื่อนๆสามารถติดตามคลิปได้เรื่อยๆนะครับ เราจะพยายามลงให้ทุกวันวันละ2คลิปนะครับ แล้วก็ฝากยังไงก็จริงๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้เรานะครับ เพราะว่าเราทำคลิปเราก็ตั้งใจทำให้เพื่อนๆนะครับ วันนี้เกม Elden Ring ผมพาเพื่อนๆมาที่นี่มาสังหารบอสนะครับ เดี๋ยวมาดูคลิปต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นบอสตัวไหนกันนะครับ เพื่อนๆในคลิปหน้านะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ